จากเรื่องของยาดองนะครับพาคุณผู้ชมไปต่อกันที่เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า ไปกันที่พื้นที่พัทยาจังหวัดชลบุรีกันหน่อยแน่นอนก็เป็นเมืองท่องเที่ยว โอ้โห มันมีคลิปหนึ่งนะครับถูกแชร์ในโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม X นะครับหรือว่าอาจจะเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆ
ค่ะ
นะเป็นภาพเด็กอายุประมาณเพียงแค่ 11 ขวบเท่านั้นนะครับกำลังยืนสูบบุหรี่ไฟฟ้า อยู่ภายในสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ที่เมืองพัทยาอย่างที่บอกนะครับแล้วก็สูบบุหรี่ไฟฟ้าไปแล้วก็พ่นควันออกมาปุดปุดเป็นระยะระยะหลายคนก็ตกใจ
เออ ค่ะ
แล้วก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยเช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงมีการตั้งข้อสังเกตขึ้นมาว่าเอ๊ะแล้วผู้ปกครองไปไหนทำไมปล่อยให้เด็กคนนี้
อืม ค่ะ
มายืนสูบบุหรี่ไฟฟ้าแถวแถวสถานบันเทิงแบบนี้นะครับเรื่องนี้ทางพม.ชลบุรี รับตัวเด็กชาย 11 ขวบนะครับไปดูแลฟื้นฟูที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชลบุรี หลังจากในโลกโซเชียลนะครับได้มีการแชร์คลิปเด็กสูบบุหรี่ไฟฟ้าหน้าสถานบันเทิงเมืองพัทยาครับ สื่อสังคมออนไลน์ครับได้มีการโพสต์คลิปขณะเด็กชายคนหนึ่งสูบบุหรี่ไฟฟ้าภายในสถานบันเทิงพร้อมกับมีการตั้งคำถามว่าผู้ปกครองของเด็กอยู่ที่ไหนโดยมีคนส่งต่อคลิปดังกล่าวเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบย่านพัทยากลางเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีแล้วก็ไปพบหญิงคนหนึ่งอ้างว่าเป็นผู้ปกครองของเด็กคนนี้โดยบอกว่าเด็กชายอายุ 11 ขวบอาศัยอยู่กับตนเองมาตั้งแต่อายุ 3 ขวบนะครับมีนิสัยชอบออกไปเที่ยวนอกบ้านบางครั้งต้องออกไปตามหรือมีคนที่พบเห็นนำมาส่งที่ผ่านมานะครับเด็กหนีออกจากบ้านหลายครั้งตามกลับมาก็หนีไปเที่ยวอีก
ค่ะ
ส่วนเรื่องการสูบบุหรี่ไฟฟ้าที่ปรากฏในโลกโซเชียลตนเองก็คือหญิงคนนี้เนี่ยนะฮะบอกว่าไม่รู้ว่าเด็กคนนี้เนี่ยไปเอาบุหรี่ไฟฟ้ามาจากไหนนั่นเองครับ
อา
ผู้ปกครองของเด็กยังร้องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยรับตัวเด็กไปปรับนิสัยและพฤติกรรมจากนั้นผู้สื่อข่าวเดินทางไปบริเวณชายหาดพัทยาซอยที่ 6 ภายในถนน Walking Street พัทยาใต้โดยผู้ปกครองบอกว่าเด็กมักไปหลบอยู่แต่ไม่พบตัวนั่นเองครับ ล่าสุดนะครับทางหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชลบุรีสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.จังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจพบตัวเด็กคนนี้แล้วเนี่ยฮะสภาพอย่างที่เห็นเลย
ค่ะ เออ
หลังจากได้มีการพูดคุยร่วมกันกับทุกฝ่ายซึ่งก็ได้ข้อสรุปนะครับว่าทางพม.ชลบุรีจะรับตัวเด็กไปอยู่ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวของจังหวัดชลบุรีต่อไปเพื่อที่จะประเมินและเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูหลังจากนี้นั่นเองครับเนี่ยฮะพอไปเจอตัว
อืม
ก็รับตัวเด็กนี้เพื่อที่จะไปประเมินฟื้นฟูนะครับก็ขึ้นรถตู้ของทางหน่วยงานไปนั่นเองครับส่วนเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านั้นนะครับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุงและตำรวจสภ.เมืองพัทยาเตรียมลงพื้นที่ไปกวาดล้างจับกุมเอาผิดกลุ่มผู้ลักลอบจำหน่ายนั่นเองครับกรณีที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้อาจเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สะท้อนเรื่องของการเข้าถึงและการสูบบุหรี่ไฟฟ้าของเด็กไทยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยฮะหลังจากนี้ต่อไปก็เชื่อว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจน่าจะต้องเข้มงวดกวดขันมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีแล้วก็เรื่องของการเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้าของกลุ่มเด็กและเยาวชนนั่นเองครับ
แม่เล่าให้ฟังว่าคือลูกเนี่ยป่วยใช่ไหม
มันเป็นเด็ก hyper
หรือยังไง เป็นเด็ก hyper แล้วหมอเขาแนะนำว่าไงครับที่เคยไปหาหมอ
ใช่ ให้ไปรักษา
ให้ไปรักษา
เพราะเด็กคนนี้ดื้อมากดื้อแบบเอาไม่อยู่
อืม ก็คือการรักษาของหมอนี่เขาให้แม่ทำไงมาครับที่ผ่านมาน่ะ
ที่ผ่านมาต้องไปขอยายาเป็นคนพารักษาไม่ใช่เรา
เขาให้ยามาทานเหรอครับ
ใช่เขามียาให้ทานแค่นั้นแล้วก็หยุดไปเลย
อ๋อหลังๆแม่ได้ไปเอายาไหมหรือยังไงครับ
เพราะเขาไปที่ชัยภูมิอ่ะเราอยู่นี่
อ๋อยานี้ต้องไปรับถึงชัยภูมิ
ใช่
ทราบชื่อยาไหมแม่หรือมีตัวอย่างยาไหมที่ทานนะ
ไม่มีมาเลย
เหรอเขาให้กินวันละกี่ครั้งครับ
ไม่ทราบเหมือนกันอ่ะเพราะว่าอยู่กันคนละที่ตอนที่หนูเอาไปเอากลับไปบ้าน3 เดือนแม่ให้ไปรับ
อืม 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 อืม
เพราะว่าเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่
ยาก็เอาไม่อยู่
เป็นยาอะไรนะแม่เอาใหม่ทวนนี้
เขาบอกยาแก้ hyper มันจะเป็นยาแบบ ทานแล้วมันจะ ความประพฤติจะน้อยลงไป
อ๋อหมายความว่าจะลดการแบบว่าจะโดดโลดเต้นอะไรพวกนี้น้อยลงไปเหรอประมาณนั้นเหรอ
ใช่ ใช่
เมื่อก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้ว่าลูกตัวเองสูบบุหรี่ไฟฟ้าเงี้ยเหรอ
ไม่ดูดไม่เคยดูดไม่เคย
ไม่ดูดเหรอ แม่ไม่เคยเห็นเลยนะ
ไม่เคย
แล้วทำไมมีภาพออกไปทางโซเชียลอย่างนั้นครับแม่
ก็ใช่ไงถึงว่าตกชี้ให้ดูว่าโทรทัศน์ที่เขาออกว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันไม่ดีนะลูก
ครับ
อืม
เนี่ยถ้าดูดไปจะตายเข้าสมองตาย
อืม
ไม่เคยฟัง
ปกติอยู่บ้านแล้วเคยสูบไหมแม่
ไม่
อืม
ไม่เคยเลย
อืม แล้วรู้ไหมว่าน้องเอามาจากไหนอะครับเด็ก
ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ถามตำรวจเขาก็บอกว่าซื้อมา แต่เราไม่รู้ซื้อที่ไหนมา
เขาซื้อมาเหรอ
แล้วถามว่าบาร์เนี่ยให้เด็กเข้าไปได้ไง
อืม อืมแล้วคือทำไมน้องไปเดินอยู่คนเดียวงั้นแม่ไม่ได้ดูแลน้องเหรอ ทำงานอยู่เหรอครับหรือว่าไง
ไม่ใช่ไม่ได้ดูแลน้องนะดูตลอดเวลาแต่ถ้าเผลอปั๊บเนี่ยถ้าเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้เข้าน้ำมาเขาหาย
อ่า ครับ อ่า คือช่วงเวลานั้นน่ะน้องหายไปจากแม่เหรอ
ใช่ ใช่พอเราเข้าห้องน้ำปั๊บเด็กจะหายเลย
อ๋อแล้วเราก็หาไม่เจอเงี้ยเหรอ
จะหนี ไม่เจอตามไปไหนก็ไม่เจอไปตามเจอทีลูกกิ้งตอนเช้า
อ๋อจะเจอช่วงเช้าอีกทีนึงก็หลังกลับบ้านแล้วเงี้ยเหรอ
หลายวันแล้วถึงจะเจอเพราะเขาหลบ
หลายวันไม่กลับบ้านเหรอ
ใช่เขาหลายวันแล้วเขาหลบ
อืมแม่ตามหาน้องบ้างไหม
ตามหาทุกวันอ่ะ
อืมเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เอาห่วงที่ไม่ใช่ลูกเราแต่เราก็รักเหมือนลูกนะ
ครับ
ไม่ใช่เลี้ยงแค่วันสองวัน
อืม รู้สึกไงแม่ภาพออกไปอย่างนี้กับลูก
ก็เสียใจ
อืม
ใจสอนเด็กคนนี้ไม่เอาเรื่อง
อืม
บอกว่าถ้าคราวนี้แม่ไม่ตีนะ ดูเฉยๆทำไมแม่ไม่ตีล่ะ ก็เราไม่อยากตี
อืม
คือตีไปก็เหมือนเดิมตีไงก็เหมือนเดิมก็ไม่ต้องตีดีกว่า
อืมอันนี้น้องกี่ขวบแล้วนะ
11
11แต่ไม่ปกติทางสมองเนี่ยเหรอ
สมองเขาดีมาก
แล้วเขาเป็นอะไรที่เขาต้องกินยานะแม่
เป็นเด็ก hyper ไงแล้วก็แบบ
ไฮเปอร์
ไอคิวเขาสูงมากสูงแบบล้นอะ
อืมครับ